บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวาจรทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานรปกรรมฐา,านแล้วต่อแต่นี้ไปเพรท่านทั้งหลายตั้งใจสดับอารมณ์ของพระอันาคาพระอรหัตมรรค ในขณะที่ท่านหลายตั้งใจสดับจงตั้งใจฟังด้วยจิตเป็นสมาธิคำว่าสมาธิคือมีอรมตั้งมั่นไปตามกระแสเสียงที่รับฟังและก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยคำว่าอารหัตมักย่หมายความว่าท่านผู้ปฏิบัติ เพื่อเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์มรรคะนี้เข้าไปบวเดินเดินไปเพื่อความหมดกิเลสอย่างสิ้นเชิงขอให้บรรดาท่านทั้งหลายทบทวนอารมณ์เดิมมาเสียก่อนว่าการที่เราศึกษาพระกรรมฐานมาตั้งแต่ต้นคือทั้งแต่คณิกะสมาธิ อุปจาระสมาธิฌานสมาบัติเรปโูดาสีทาคาอนาคาส่วนต่างๆท่านหลายเหล่านี้เราละอะไรกันได้บ้างถอยหลังไปโดยเฉพาะสำหรับอารมณ์สมาธิมีอารมฌานเป็นต้น นั่นเราหมายความว่าเรามีอารมณ์ชนะนิวรณ์ห้าประการนิวรณ์ห้าประการไม่สามารถจะเป็นจ,จ้าาเจ้านายใจของเราได้ถือว่าเราเป็นผู้ชนะเมื่อเป็นผู้ชนะนิวรณ์แล้วก็จงเป็นผู้ชนะตลอดไปอย่ากลับเป็นผู้แพ้ยงอย่าติดอารมณ์เดิม นี่ผมขอทวนตนอารมณ์เดิมที่เคยศึกษามาจากไหนติดตำรับตำราดูนว่าวันนี้จะได้ยินเสียงแววแวววันนักติดตำราจะปรากฏขึ้นนั่นระวังตัวให้ดีจงอย่าติดตำราคำว่าตำรานั้นติดได้ตรงมีปัญญาเท่าเทียมกับตำรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจงมุ่งอย่างเดียวคือตาการตัดกิเลสเพราะว่าการติดตำราเป็นปัใจจใัยไปสู่ใบาภูมิเป็นเหตุถือตัวถือตนนั่นเป็นส่วนของบุคคลที่ตกอยู่ในรมข้องโลก,กีวิสัยเต็มร้อยเปอร์เซนตไม่ได้มีส่วนความเป็นพระอยู่เลย เรา่การที่สองเมื่อเราอ่านตำราแล้วจงใช้ปัญญาพิจารณาตำราว่านิวรณ์ห้ามีอะไรบ้างทำไมเราจรึงจะชนะนิวรณ์ห้าได้นี่ทนอารมณ์ต้นนะอารมณ์ฌานเป็นเครื่องฆ่านิวรณ์แต่การทรงฌานสมาบัติเป็นของดีแต่ว่าดีเล็ก คำว่าดีเล็กก็คือไม่สามารถจะทำตนให้พ้นจากอบายภูมิได้ต่อมาก็มีอารมณ์พระโสดาบันเป็นเขตแห่งพระนิพพานคือท่านพู้ใดเข้าถึงพระโสดาบันย่อมไม่ถือมังคนลตื่นข่าวไม่ติดโน้นไม่ติดน,น,ดนี่มีใจติดเฉพาะคือจับอารมณ์ความชั่วของตัวเท่านั้น เราเรียนกันมาถึงพระนาคามีไน้แก่นหนึ่งสกายาทิฏฐิเราไม่ติดในกายวิจิกิจชาเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสีรพระตะปรามาตเราจะเป็นผู้มั่นคงในศีลกามราคะ เราไม่ติดในกามารมณ์ละได้เลยแล้วก็ปฏิฆะอารมณ์ของเราจะไม่ยุ่งกับอารมณ์ใดๆที่เป็นอิทธารมณ์และอนิทารมณ์คือเป็นอารมณ์ที่ปราถนาและไม่ปรารถนามีหลักสูตรที่เราศึกษากันมามีเท่านี้ได้ถึงเพียงนี้ท่านชื่อว่าเป็นพระอนาคามี เั่นตำราอ่านก็อ่านถือแต่ว่าจงละสังโยชน์ให้ได้อย่าถือตัวถือตนว่าเคยเป็นอะไรมาเคยศึกษามาที่ไหนมีความรู้ขนาดไหนและจงเอาใจไปวัดใจของเราว่าสังโยชน์ตัวใดบ้างที่อยู่ในจิตของเรา ถ้ายังปรายกฏว่ามีสัญญาตัวใดหรือข้อใดที่ใจเรายังคล้องอยู่จงทราบว่าเรายังเลวอยู่มากจงสังวรในเรื่องนี้ให้ดีวันนี้จะพูดถึงอรหัตมรักสํสำหรับอรหัตมรักคือผู้ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความเป็นพระอรหัตคล เพื่อตัดกิเลสท,ทั้งสิ้นให้หมดไปจากจิตของเราเราก็ยังเหลือจากอนาคามีผลอีก5้ข้อนั่นก็คือ 1. รูปราคะได้แก่การติดอยู่ในรูปฌาน 2. อ 2. อรูปรคาคะได้แก่การติดอยู่ในอรูปฌานสามมานะ การถือตัวถือตน4อุตจักรมีรมพุง่ง5อาวิชาความโง,ง่ท่านนั่งไหลาอาจจะยังคิดว่าในเมื่อเป็นพระอนาคามีแล้วยังโง,ง่อยู่หรือก็ต้องตอบว่ายังมีความโง,ง่อยู่พระน,นาคามีตะกิเลสหยาบได้หมด แต่ว่ากิเลสที่ละเอียดที่เป็นอนุใัยยังมีอยู่ในใจของตนคือยังมีความความเมาอยู่ในฌานสมาบัติคือในรูปฌปานและรูปฌปานยังมีการถือตัวถือตนถือไม่มากถือน้อยก็ถือว่ายังถืออยู่ยังใช่ไม่ได้ยังมีอารมณ์ฟุ้ง เือนอกเหนือไปจากอารมณ์ความพนิพานยังมีการการติดคือว่าชั้นทะราคะอยู่ในสก,กายทิฐิบางประการอาการทั้งหมดนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นอารมณ์เบาก็ยังถือว่าโง่โง่ตรงไหนโง่ตอนที่ว่าตนเองยังไม่เสกิจ ยังมีภารกิจที่ย่าต้องทำแต่กลับทนองตนว่าเป็นผู้ประเสริฐถ้าใช้ภาษาไทยแท้เขาเรียกโง่บัดซบอย่าลืมนะว่าพระอนาคามีนี่ยังโง่จงอย่าติดโง่วันนี้ได้ยินเสียงโง่ปรากฏเสียงนี้จงทิ้งไป อย่าให้เข้ามาอยู่ในสามาคมและสังคมนี้เพราะว่าที่นี่ต้องการอย่างเดียวคือลอมอารมณ์ของความบริสุทธิ์ของจิตถ้าจิตบริสุทธิ์เสียงไม่ก็บริสุทธิ์การที่ออกทางกายก็บริสุทธิ์วาจาก็บริสุทธิ์พราะว่าอารมณ์บริสุทธิ์ในเมื่อเราเข้าถึง พระนาคามีผลแล้วเราจะปฏิบัติตนแบบไหนมีวันนี้ผมจะพูดอรัรตธรรกเพียงย่อยๆเพราะว่าผลแห่งการปฏิบัติอยู่ที่ความภาคเพียรเอาจริงเอาจังจงใช้จิตพิจารณาจิตไว้เสมอการศึกษาในพระพุทธศาสนาศึกษาเฉพาะโดยตรงในด้านของจิต ถ้าจิตของเราดีทุกอย่างมันดีหมดไม่มีอะไรเลวถ้าจิตของเราเลวทุกอย่างมันก็เลวหมดเหมือนกันจงจำไว้ให้ดีว่าอัตนาโจทยัยตานังจงกล่าวโทษโจยความชั่วจิตของเราไว้เสมอจงอย่าคิดว่าเราดี ถ้าเรามีความเห็นว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเหมือนนั้นตอนนี้เรามาพูดกันถึงการเข้าถึงความเป็นอรหัตมรักเมื่อได้อนาคามีผลแล้วก็มานั่งพิจารณาอาการของฌานสมาบัติทั้งรูปฌานและรูปฌานสำหรับรูปฌาปนแปลการทรงอารมณ์ดี อาจจะอารมณ์หนักแน่นหนักน่วงอารมณ์ทรงตัวและอรูปฌานมีอารมณ์เบาโปร่งดีจิตไม่ติดอยู่ในอากาสานัญจายตนะหมายความว่าเราไม่เห็นอะไรเป็นสภาวะเป็นตัวเป็นตนมันมีสภาพโลง่งสบายวิญญาณัญจายตนะ เราไม่มองเห็นว่าอะไรเป็นสภาพเป็นตัวเป็นตนมันมีสภาพเป็นนามธรรมบ้านก็พังคนก็พังวัตถุก็พังดีจิตสบายมากินจัญญาญตนะเราเห็นว่าสภาพของโลกทั้งหมดมันไม่มีอะไรเหลือจิตเป็นสุขดีสบายในว่าสัญญานาสัญญายตนะ เราไม่ยึดอะไรมันทั้งหมดเป็นคนมีความจำเหมือนกับสมีสภาพจำไม่ได้ไม่ติดในอะไรทุกอย่างจุดนี้ละท่านทั้งรูประปชานที่มีอาการอารมณ์สมเข้าถึงอุบเบกขารมเช่นชานสี่มีเอกก,ะกะตากุบเบกขาเหลือตัวนิดเดียวคิดว่าเป็นอรหรันต เพราะว่ามันกดนิวรณ์คือกดเหล็กเขไว้แต่มีอารมณ์หนักสำหรับอรูปฌานตัดเบาไปหมดลอยตัวคิดว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วเราไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราใจเป็นสุขอย่างคิดว่านี่คือพระนิพานเสร็จถ้าคิดอย่างนี้ก็จมปรังเป็นความโง่ เราจงตั้งคิดคิดว่ารูปประชานก็ดีอารูปประชานก็ดีเป็นบันไดสําหรับเราจะก้าวหรือว่าเป็นนั่งร้านสําหรับเราจะขึ้นไปชั้นสูงคืออารมณ์ของพระนิพพานแท้ๆได้แก่อรหัตผลดังนั้นเราจะไม่เมาในรูปประชานและอารูปประชานแต่ว่าไม่ใช่ทิ้งรูปประชานและอารูปประชาน เราจะใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นประจำวันตลอด24ชั่วโมงหมายความว่าถ้าตื่นอยู่เพียงใดเราจะทรงฌานไว้เป็นปกติจะกินจะนอนจะนั่งจะเดินจะพูดจะคุยดูหนังสือหาทำกิจกรารงานจิตทรงอยู่ในรูปประชานหรืออรูปประชานที่เราคล่องอยู่จงอย่าวางฌานเสียผมบอกแล้วว่าฌานคือชิน ผมไม่นิยมคนที่เก่งชาญในการเข้านั่งหลับตาขัสสมาธิถ้านได้เพียงเท่านั้นลืมตาชายเคลื่อนอย่างนี้ผมยังถือว่าเลวมากยังเป็นผู้เข้าไม่ทิงชาญผู้มีอารมณ์ชาญจะได้ทงจะต้องทรงอยู่ทุกนิยาหมดอารมณ์จิตจะเป็นกุศลในตัวละอยู่เสมอ อย่างนี้เขาเรียกโพกส่งชานทรงชานได้อย่างนี้พระพุทธเจ้ายังไม่ถือว่าดีคือถือว่าเป็นตัวนงเหนียวเหนียวรังและดึงเขาไว้ได้แก่สังโยชน์ฉะนั้นเราจะไม่เห็นมารูปฌานในรูปฌานเป็นจุดจบเพลงกิจที่เราจะพึงปฏิบัติเราจะก้าวต่อไปทรงกำลังใจไว้ในฌานแล้วก็หันไปจับมานะ เขารูประชานแล้วรูปประชานนี่เป็นของไม่ยากมานะความถือตัวถือตนถือเราถือเขาถือพวกถือพ้องถือพี่ถือน้องถือว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาเราเป็นอุสิตสำนักน้นเราเป็นโุสิตสำนักน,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 กนี้เรามีความรู้ชั้นนี้เรามีความรู้ชันนั้นนี่มันเป็นความเลวของจิต เป็นอารมณ์ของคนที่งโง่บัดซบเท่านั้นจะมีความรู้สึกอย่างนี้เพราะอะไรยังว่าอย่างนั้นมันถือตัวถือตนถืออะไรกันละ่ะความรู้ที่เรามีอยู่พาเราไปนิพพานได้ไหมสำนักที่เราปฏิบัติพาเราไปนิพพานได้ไหมครูบาอาจารย์ผู้สอนพาเราไปพนทธิพานได้ไหม ถ้าพาไปได้แล้วก็พระพุทธเจ้าพ,พาไปแล้วทุกคนสมเด็จพระทศพลทรงตรัสว่าอาคาตาโรตถาคตาตถาคตนเป็นแต่เพียงผู้บอกเท่านั้นท่านจะไปไหนนั่นมันเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของตถาคตจะดีใจชัว่วมันเป็นเรื่องของท่านจำข้อนี้ไว้ให้ดี แล้วก็จงวางเส้หมดการถือตัวถือตนจงอย่ามีถ้าท่านันหลายมีความรู้สึกว่าสัติริชานกับเราไม่เป็นที่รังเกียกกันเราไม่รังเกียจสติริชานเพราะมีสภาวะความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีความแปรปรวนไปในธรรมกลางมีการสลายตัวไปในที่สดุดเขามีขั้นห้าเรามีขันห้า เขามีท่าสี่เรามีท่าสี่ร่างกายเขาสุกบรกชั้นใดของเราก็สุกบรกชั้นนั้นร่างกายเขาก็ร่างกายเรามันก็ไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของจิตผู้ครองร่างไม่ได้มีอำนาจเป็นเจ้าของร่างกายร่างกายมีสภาวะของมันไปตามกฎของธรรมดาใครจะยึดเหนีย่ยวเนียวร่างมันไม่ได้ทำใจให้เป็นสุข คนดีคนชั่วคนเลวเรื่องของเขาเราถือยิเพียงอย่างเดียวว่าเราทําจิตของเราให้บริสุทธิ์เมื่อถึงเวลาจะคบหาสมาคมก็ถือว่าการครบสหาสาสมาคมในฐานะเป็นมิตรไม่คิดจะรังเกียจคนและสัตว์แลมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าขั้นห้าเราขั้นห้าเขาไม่ช้ามันก็พัง ไม่มีอะไรจรังย่างยืนฐานะไม่มีความหมายวิชาความรู้ที่ศึกษามาไม่มีความหมายเราตายแล้วมันไม่ตามไปด้วยเราจะไม่ยอมถือตัวถือตนผมขอพูดไว้แต่เพียงย่อๆเพราะขั้นอนณาคามีและปัญญาดีมากผมศึกษามาไม่มีใครเขาสอนพมแบบนี้ต้องใช้ปัญญาพิจารณาเองทางนั้น ส่วนใหญ่ท่านแนะนำให้แต่่าพ่อผมก็ใช้หนังสือปฏิบัติผมถือว่านังสือที่พระอรหันต์เขียนมาผมยอมรับนับถือหนังสือที่พระอระหันต์แก้มาจากคำสอนพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าตะกั้นา้ายจานผมยอมรับนับถือแต่ว่าของดีกาจาย์กบเกจีอาจารยเนี่ผมไม่มองเพราะว่าผมจับได้หลายจุด ว่าท่านแก่เผื่อมากเราไปติดอย่างนั้นเราก็เสียฉะนั้นหนังสือที่เราอ่านเราควรจะดูว่าใครเป็นผู้เขียนถ้าเป็นพระพุทธพจน์บทปรมาลีของพระพุทธเจ้าเรายอมรับแต่ว่าจงพยายามทําใจให้เข้าถึงจิตเราหยาบเราเข้าใจหยาบจิตละเอียดเราเข้าใจละเอียดตอนนี้จิตเราเข้าถึงพระนาคามีเราสามารถจะเข้าไป ทำความเข้าใจในการที่จะเป็นพระอรต์ได้ง่ายเป็นนโยโยนกลองทิ้งไปเรื่องมานะถือตัวถือตนเท่านี้พอผมไม่พูดมากขั้นอนาคาม,มีแล้วจะต้องพูดอะไรจะมากพรุ่งนี้จะสรุปทั้งหมดต่อไปอุทธจักอารมณ์ฟุ้งท่านผู้รับฟัง อาจจะแปลกใจว่าอะไรหนอทำไมพระอนาคามีนี่ยังจะฟุ้งอีกเลยก็เป็นพระอริยเจ้าขันสูงถ้าตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาเร่อพรมแล้วก็ปณิพาน์บนนั้นน่าจะไม่มีอารมณ์ฟุง้งแล้วก็ต้องถอยหลังไปดูคำปรารบของพระเจ้ามหานาม ท่านทามาหนนามเคยปรากปรกพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่วาข้าแตกพระองค์ผู้เจริญที่พระองค์ทรงจัดว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นพระอนาคามีเพราะเหตุใดในบาาโอกาศจิตของข้าพระพุทธเจ้านี้ยังมีอารมณ์ฟุงพอใจในทรัพย์สิน องค์สมเด็จพระมหามนตรินจะได้มีพระุพธดีกาว่ามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบอกพทะราชสมภัรอันนาคามีนี่ยังมีอารมณ์ฟงคือว่ายังติดอยู่บ้างแต่ติดไม่มากมีความรู้สึกว่าทรัพย์สินกับเราไม่ชช่มันก็จากกันไปนี่ยังมีอารมณ์ฟงนอ,นอกแนวทางพะนิพพา์อยู่ ฉะนั้นในฐานะที่ท่านหลายเป็นสาวกขออองสมเด็จพระบระมครูจงทำความรู้สึกตัดอารมณ์ฟุ้งในฐานะที่จะเข้าถึงความเปรนอาราหารันด้วยลานี้เราถึงอารหาัตตมรรคแล้วตัดฟุ้งตรงไหนฟุ้งอารมณ์ทั้งหมด จะไม่ยอมให้ปรากฏว่าเป็นเจ้านายใจของเราอารมณ์ของเราจะตั้งไว้โดยเฉพาะนั่นก็นคือพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าทำยังไงหนอระยะตัดสกายทิฏฐิมีจิเกิจช้าสีรพตะปรามาัดรูราคะาอรูบราคะมานะอุตจักวิชาให้สิ้นไป มันจะสิ้นหรือไม่สิ้นเพียงใดก็าตามแต่ใจของเรานี้จับพนิพพานเป็นอารมณ์มีความรักพระนิพพานอย่างยิ่งนี่ถ้าบางอาจารย์เข้าฟูเขา้เขาฟังแล้วเขาจะคิดว่าเอ๊ะนี่สอนกันยังไงสอนให้ติดพระนิพพานเพราะว่าพระนายพระไตรปิฎกท่านสอนว่าจงยาติดอะไรทั้งหมดแม้แต่พระนิพพาน ทำใจให้โปร่งที่สุดถ้ายังมีอารมณ์ติดอยู่ยังว่าไม่ดีก็จงเข้าใจตัวเราว่าในเมื่อเรายังไม่ถึงอรหัตผลเทียงใดหรือว่าเหมือนกับคนที่มีร่างกายไม่แข็งแรงจะไปไหนไมันก็ต้องเกาะราวมีไม่เท่าเป็นธรรมดานี่อย่าลืมว่าเรายังเป็นอรหัตมร์จะต้องเกาะราวสูงคือพระนิพพาน ก็รอกกีดสูงเนี่ยรอกจับรอกไว้มันไม่ฉะนั้นมันจะพลาดถ้าพลาดโอกาสแล้วเวลาเราตายยังจะต้องทํากิจนี้ต่อไปเป็นนั้นว่าการตัดอารมณ์พงค,คือยึดถืออารมณ์พระนิพพานเป็นอารมณ์มองทุกอย่างมันไม่ดีไปหมดในโลกเห็นว่ามันไม่ดีแต่เราไม่กลุ้มถือว่าเป็นธรรมดาของมันถ้ายังกลุ้มอยู่ยังใช่ไม่ได้ ต่อไปก็มาตัดอวิชาอวิชานี่ไม่มีอะไรความจริงถ้าจิตเข้ามาถึงนี่แล้วไม่ต้องตัดอวิชาก็ได้มันตัดไปเสแล้วเนื้อแท้จริงๆของการปฏิบัติในการตัดสังโยคสิเขาตัดที่สกายทิฐิตัวเดียวแต่ดิพูดกันมานีเพื่อความเข้าใจอวิชชาแปลว่าไม่รู้ ถ้าใครแปลอย่างนี้เสร็จคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดที่เกิดมาในโลกมีความรู้ทั้งหมดแต่ว่ารู้ไม่ครบอวิชายแยกเอาได้เป็นสองสับคือตัวกิเลสไ,ได้กับชั้นทะกับราคะชั้นทะกับราคะสองตัวนี้คืออวิชา นี่ปรากฏมีมาในพระไตปรปิฎกที่เราเรียกเราว่าขันธวัคชันทะมีความพอใจในทรัพย์สินบางอย่างด้ว่าชันทะมีความพอใจในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินันกพรหมสมบัตริราคะเห็นว่ามนุษย์โล,โ,ลโลกเทวโลกกุมาโลกเป็นของดี ถ้ารมยังติดดีจุดใดจุดหนึ่งอยู่ติดมนุ้ย์คนดีติดเทวดาคนดีหรือว่าติดลมคนดีก็ชื่อว่าเรายังมีอวิชชายอยู่เพราะอะไรเพราะเรายังโง่ดินแดนมนดันน้ยยก็ดีเทวดาก็ดีรมก็ดีไม่ใช่ไปดินแดนที่หมดทุกยังมีทุกข์ยังมีกังวล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและพระโยคาวจรทุกท่านจงจำคำนี้ไว้ใช้กำลังใจโดยเฉพาะว่ามนุ์สนโลกเทวโลกสัพพมโลกเป็นดินแดนที่เรารังเกียจเพราะเป็นดินแดนที่ไม่นำความสุขมาให้เป็นดินแดนที่ทำเป็นปจัจจัยเกิดความทุกข มันจะเป็นทุกมากทุกน้อยก็ตามขึ้นชื่อว่าทุกแม้แต่นิดหนึ่งเราไม่ต้องการสิ่งส่วนดินแดนที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานพระนิพพานมีดินแดนไหมยังดั่งตาบางท่านคิดว่ายังต้องเถียงใจของท่านอยู่แต่เพื่อให้มั่นใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู ว่าพระนิพาณน,นี้เป็นดินแดนในเอกันตะบระมสุขเป็นสุกยอดเยี่ยมยิ่ยงกว่าดินแดนใดๆจงทำใจของท่านให้เข้าถึงฌานสมาบัติฝึกหัดทิพยคุยานหรือมโนยิทธิให้ได้แล้วหลังจากนั้นทำใจของท่านอย่างเร็วและต่ำที่สุดก็คือโคตรคุยานหรือว่าถึงประโสดาบัน อนนั้นท่านจะเข้าใจพระนิพพานได้ดีเพื่อเป็นการเปลื้องความรู้สึกของท่านนี้จงทําตนให้เข้าถึงเมื่อตนยังไม่เข้าถึงซึ่งพระโสดาบันเพียงใดและไม่สามารถจะทได้ทิปยิปุญญานด้วยจงอย่าเถียงกับเขาเรื่องพระนิพพานระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและระยาคาโยคาว,าวจรทั้งหมดมองดูเวลาเห็นว่าสมควรกับเวลา ที่จะพูดต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปัิยาัยจงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสองคนจะเลิกสวัสดี